สบายดีทุกคนมื่อวานนี้มาอยู่กับซ่องแก้มบุ้มสาวหลาวเนาะมื่อวานนี้แก้มบุ้มจะพาทุกคนมาทัวร์ห้องแฮมจะเอิญว่าห้องแฮมเน่ยอยู่ในในครหลวงแต่ว่าอันแกมบูมลืมซื้อโดยแกมบุ้มจะพาทุกคนไปเบิ่งป้ายเนะาะเพราะว่าตอนนี้นางสาวเขามาถ่ายก็คือถ่ายทําวิดีโอเนาะเกี่ยวกับถ่ายโฆษณา,าถ่ายแบบเจ้าบา่าวเจ้าสาวเนี่ยและแก้มบุ้มกะ็ในภาคเสียงก็คือตัวนี้จะเป็นภาคเสียงของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะมันสกิปมันอยู่นี่แหละเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งเบื้องหลัง พราะว่าก็เป็นงานทางแรีกที่ว่ามามาเฮดรูงแฮมเนาะแล้วมาองแฮมเนี่ยกันงามเพนทุกคนแล้วก็สูงอันนี้เขาจะอยู่สั้นสั้นสองเนาะจะดึงสากไว้เนาะอันนี้จะเป็นเบอร์ลางที่เอาเพื่อถ่ายวีดีโอเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเบิกว่าเพื่อถ่ายเขาใส่เพราะว่ามันจะมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่อันนี้จะเป็นหมูเนาะส่ว่าเพิร์อนอเป็นพอ,อการดับหนึ่งของอนาะแตสาวกับมูลเราเนาะแล้วจะมาพักเสียให้เบิ้ง กบางเกาหลีรอดหรอเราเราผ่านคืออะไรดีไอกล้องนี่อันนี้ก็คือเมื่อมอนเจ้าของเวทีเจ้าของโครงการตระกกันนเเล

นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องินต์ต้องเก็ช่ปล่อยปล่อยไปาขอนเคได้อารมณ์ดสวัสดีเยอะมาไเลยใส่สีเอ้ยผคนไลสวดีไม่นะใครเป็นรถเกิดก่อนวันนี้นะ ให้ใีให้ดีเป็นกรีกายูอยูยังกอดเลิแบบ้ค่ะแบบกอดยังม่เดี๋ยเตรียมเซอร์ไพเอฟซีเบิร์งเดี๋ยวเดี๋ยวกระเ้าชิขึนมาเป็นคัรคาตกรรมเป็โหดเฮี้ยมอันนี้ก็จะเป็นตากล้องเนาะทุกคน

ตัวหนกัน,นเห็นที่ว่าเห็นนินึงเนี่ <c oughs> บอ,บอว่าเราได้ก็ได้เห็นอยู่คาเฟ่ก็ได้เห็นอยู่ะท่านหันอย่างก็ได้ที่ว่าเห็นกันฉันชอบรักแค่ยุที่เดินบานอยู่ที่เป็นมันเป็นเบอร์เตเบา,น,เน,น,เาน์แล้วเกาหลีก็เออเสียเสียทีมเดียวกันก็ไปเลยแล้วก็หลีกับลาวแล้วก็เฮานี้เห็นอยู่เดินมา,นากแล้ว,วกันอันนี้ควคนเป็นจริงของเจ้าจะ,ว,าะาว่าเปรตบานดิไปเห็นภูบาลาวใช่ไ เปียกเพียกเลยสเบกเนาะจีบงเข้ามาห้เข่าอ่ะกกรีน um> ็นน um> ี่ดยล้วเมนเร็จตรงห็นเห็นเห็นในหมูอเออียนะนี่รัมากเลย นี่เลยทุกคนสีนที่สีน im ทิศไทยจะบอกเจ้าสาวเราจะลมกันบุ่มันนี้อไม้ด้บุนด้ด้ สวัสดีอานิกาเอาจะเกยบสัมภาษณ์ของจะบอเ่าสาวแล้วเนาะคือทีมงานสวัสดียุกคนงาม ผอผอมรม่้อกให้มีพอาจารยมัส่วนอมเเอืองรอ,งอ,งอ,งอันนี้ขาเอื้อนมากอย่างนั้นรีเลยลูกอีกบนุนกนี่มันอันนี้มันถาดีตะก้องอันนี้จะเป็นตะก้องสุดรอของทีมงานห้าวเอง อันนี้กัตะกองเสือเลยสวัสดีตะกองจัดาจัดาอันนี้พวกมาเกี่ยมจัดซ่ากัทุกคนสวัสดีเจซาสวัสดีเฮลโลเซีฮายอันนี้เาอหอันนี้ยาบุ๋มคนสวยของเฮา ันอนนักสัมภาษณ์กระสันอยู่เนอแต่ว่าถามไปเรื่อยๆเป็นคนถามบุลเลยแต่เดี๋ยวได้เสียงเซนเดียวไันเลยครับขอถามด้วยด้วยมาดูนี่ด้วยดอกไม้นั่นคือว่าเป็นอะไรนเอาข้างๆหน้าปากสบายดีอันนี้ก็สิขั้นตอนล้วกันตาเฟจีเอาไม้บองด้วยมันมันยังบัวมาไกยเนี่ยเอาไหม าสียจังเลยเห็นเบียอยู่สับรียมาเลยออไยได้เาได้ตงที่ได้ได้เราหมายมันจะบกข้ามาแป๊บนึงกดตัวนี้ก่อนขาทำใหไ่เนาะหนึ่งสองสามนันตัวไหนก่อนขาทไรเลยตัวไหนเราแเที่คจักกันอะไรเาได้กินน้องก็ลองก่อวันนีหลายคนคงจะยังหูเนาะตัเาจะมาเริ่มถามกันเลยี๋ยวเนี่ยเลย น้องบอมไมค์คือตัวนั้นใช้ของเลยรนึงสองสามเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถามคำถามแรกกันแะเพราะเพราะว่าหลายคนอาจอยากจะงงเพราะเป็นคู่ที่ว่าหักข่าวกระเทศเนาะหลายคนที่ว่าอยากสับสนว่าเขาจะแบบว่ารู้จักกันแค่ไใดหรือว่าเขาอยากแบบบางคนอาจจะมีคู่อยู่แล้วแต่ว่ายังพ่เคยแบบที่ว่ามีแบบคู่บ่าวสาวอย่างซีมาสัมภาษณ์เดี๋ยวจะมาเริ่มเลยเนาะทีเดียวเราจะขอเข้าคำถามแรกเลยเนาะซึ่งว่าเจอชาบ้านครั้งแรกพี่ส่ โดยพวกน้องเจอกันอ่านทานกันในน้ำของอีเพอเรอ์ลรู้จักกันทางอีเพอเร์ลซึ่งว่าน้องมีความประทับใจเกี่ยวกับสามีของน้องแบบไร้เลยน้องมีความประทับใจกับเราหลายเพราะว่าเราเป็นคนที่ร้านะคะยิ้มเก่งลวก็เป็นคนที่ว่าโรแมนติกกิอ

บอกอันน้อว่าอันนี้มาทำกในตัวในตัวเราแบบประพักเงี่ยบอมันนั่นแหละพ่อฉันเห็นนมคองคนที่กรักันแก็สนอันนี้นนเก้าจะเศร้าเนาะสวยมากค่ะสาวอุดมชัยสาวเชียงขวางเบาปาน มาเถินมาเถินมีบุตเดินดีกว่าเมื่อส่งให้คนแล้วเรียกเร่ยนด้วยใจและเขาก็ได้เอิ้องแยงสมาชิกทุกคนคือคน่ในครอบครัวของเขาและเขาอยากให้คนอยู่ในครอบครัวของเขาได้สิ่งที่เขาต้องการเขาอะไรงี้ย่าเลยนะย เขาจะไปเบิ่งนขันตอนขันนุ่งเครื่องกันเลยน <laughs> ันเบิร์น <c oughs> มาตอนนี้กะ <c oughs> ตอนนี้กะกำลังนุ่งเครื่องให้เจ้าสาวแต่ว่าเครื่องประดับยังบม่ได้เบิดเนาะ สวยมากทุกคนซีบัวซีบัวที่จริงใจบัวที่แททูเอาจบเ่าวันจะเป่าป่าอย่ามาแย่งิีนนะสวยมากอันนี้จะเป็นสุดหล่าเนาะจะสาวจะสาวอุดมไจจะเบาเกาหลีจะเบาอปป้าอันนี้เราจะเป็นการถ่ายทำพิวิดดิ้งกันเนาะบ่ได้เป็นแท้ด้แต่แทกเอา ทุกอย่างนะที่แองพูดแองแองตื่นเต้นนี่เป็นเพียงละครเนาะทั้ได้แค่เอาเข้าใจว่าเรื่องจริงยิ่งกว่าละครนะเออวันนั้นสิท้ายคิดวันใจเราเบี่ยงย่างไงมื่อใดเอ้ยมือหน้ายไปบัตรเลยเนาะมันได้ไปบัตรเอาขาไปขอบใจเด้อเป็นยั คุณจะบบาวมาแล้วคุณ่ะอันนั้นก็ซีแต่จะบาท่านใช่เนองนีหรล e v e r y b at me อันนี้ก็เีจะบบาวเนาะคุณตาแขงคุณนาจะเป็นรุ่นแองเลยทุกคนแตจสวยค่ะ กูรีต่อเมฆก็อีแม่ก็มีดมากมีมาก,กสวยเป็นบอกมาทุกคนตอนนี้กะฮอรดเวลากินข้าวเนาะเ่าจะมากินข้าวอันจะเป็นอยังเขาเรียกวไป <c oughs> ยังกะเผาหมูอะใส่กิ้วเต้ยลูกเดียวกับา <c oughs> ใส่ใส่เพียงกับพวกข,ข้าเนานะไม่เนาะขอเป็นจนา ดีแล้วไอ้เพื่องเอาลงไปลไว้ทันเชียงเียงมากต้นเลยกินข้าวน้องก่อนให้ท <c oughs> ุกคนลยดูควมันัะตายกินข้าวแล้วเขาจะไปต่อเนาะยังคน ไ้นน้านองในเพยนองคเลยเอาจากน้อยอันกับทูสายตัวสัมผัสธ์มอยากโกนสติขับบาริมักเอ้โหโม้ไอที่แบาเราเบิ้งเมียนยั่วขับบาริมักไปห้องผมผูซิบก็แบบเราเบิ้งสินะอ๋อรู้ลกไม่ใจที่บะโมเลยแปขับบริมักเลยสติเขาไม่ได้ชอบอือ ตอนใหจ้ะเ,เข้าไปแล้วเห็นพเพื่อนแบบจะสิงล่างกันแล้วยามอยากได้างเจะ,มออะเม๋มปะสิงร่างกันเอาวันพว์บ,บุมกับงานไม่ใช่ก็คูเกิสวยให้สิปเป๋หุอุ่เงเปิดตอยังแม่เนี่ย,ยม,มีจ้าหุกเิไม่ได้ซูมจะแตง่ง,ง,แตงหน้าไม่ไดเถิดแล้วยเงนดแต่งหน้าประเทศสกตเลล เขาก็มีคือยู่งมากลงว่าเอเวลาลุงลินีบมันคือเป็นแบบจะหนีสะโตเล็กมันคือแบบมัวมไว้เนาะกับเราเขาทายว่เแน่ก็เัมนอนนห้องสุดนี่นมัวมัวคุโมอตัวสาวคือเจอหมอก เลือซีพ,งงพนะีเองเนะพื่อนขน่ะขอซายเองเลยเพื่อนบนเลือกเลยตายจริต <don> ิดอย่กต่ลุงเลยใช่ไหมกินข้าวก่อนนะยิงีพ่พาไปแจ้งหน้าเนี่ย <c oughs> <c oughs> คนตันนี้แกมุมก็กินข้าแล้วลวเนาะแล้วเขาจะไปอ่ะต่ออีพีต่อไปแต่ว่าแกมุมจะขอจบคลิปเทเทานี้เด้อทุกคนอย่าลืมทุกคนฝากกดไลค์กดเซให้แกมุมเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการคิดคลิปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย